สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอพี่ตาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ตาน่ะ จะมา แนะเคล็ดลับสั้นๆให้กับหลายๆคนนะคะ พี่ตาอยากจะถามหลายๆคนว่า เวลาเรามีความทุกข์ เวลาเรามีความเครียด เวลาเรามีปัญหา เรามีความกังวลน่ะ ทุกคนน่ะ หลายๆคนน่ะ มัก จะแก้ไขปัญหานั้นไม่ออก แล้วเหมือนบางคนน่ะพอเจอทุกข์เจอปัญหา ทุกคนน่ะมักจะวิ่งเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มักจะวิ่งไปทำบุญไปปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตโคหรือไปทำบุญต่างๆตามที่เราอยากจะทำนะคะ พี่ตาเลยอยากจะบอกหลายๆคนว่า ต่อให้ว่าการที่ทำบุญเป็นสิ่งที่ดี การทำบุญเป็นการเสริมชีวิตเรานะคะทำเสริมชีวิตเราเสริมดวงชะตาเราให้ดีขึ้น ให้ชีวิตเรามีพลังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครูบาอาจารย์ที่อยู่กับเราท่านมีพลังนั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ แต่พี่ตาอยากจะถามหลายคนว่าเวลาเราไปทำอย่างนี้แล้ว ทุกคนหายหายทุกข์ไหมคะ หายเครียดไหมหายกังวลไหมเพราะฉะนั้นอะแต่พี่ตาว่าร้อยอะเกือบทั้งร้อยนะคะ ไม่หายเพราะอะไรรู้ไหมคะคะเพราะคุณไปทำบุญคุณไปปล่อยปลาไปปล่อยไถ่ชีวิตโคไปปล่อยอะไรก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ได้ปล่อยเลย คุณไม่ได้ปล่อยใจของคุณ และคุณไม่ได้ปล่อยความคิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ว่าคุณเจอทุกข์เจอปัญหาเจอสิ่งพวกนี้คุณไปทำบุญแล้ว ไปปล่อยปลาแล้วไปทำอะไรก็ช่างที่คุณไปทำมาแล้วอ่ะ สิ่งที่สำคัญเลยอ่ะพี่ตาอยากให้คุณน่ะปล่อยใจแล้วก็ปล่อยความคิดของคุณด้วยค่ะถ้าเราปล่อยใจของเราแล้วก็ปล่อยความคิดของเราได้เมื่อไหร่โดยที่เราไม่ไปยึดติดแล้วไม่ไปคิดกับไม่ไปติดกับความเครียดนั้นๆนะคะเนี่ยสิ่งนี้มันจะทำให้เราน่ะคลายจากความทุกข์ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เจออยู่ปัญหาหรือเจอเรื่องความกังวลใจอยู่เหมือนที่พี่ตาบอกนะคะพี่ตาก็ขอแนะนำนะคะการปล่อยแล้วทำบุญทุกสิ่งอย่างแล้วให้เราปล่อยใจและปล่อยความคิดของเราด้วยนะคะความทุกข์และก็ ความเครียดหรือสิ่งต่างๆมันจะได้สลายออกไปจากเรานะคะและสิ่งสำคัญที่สุดคือการทำบุญพี่ตาอยากให้ทุกคนทำตอนที่เรามีความสุขค่ะให้เราทำไปก่อนอย่ารอให้ปัญหาเกิดแล้วมาทำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ตาน่ะ มาไม่นานค่ะมาแป๊บนึงนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ของพี่ตาขอทุกคนจงโชคดีนะคะแล้วก็มีสิ่งดีๆแล้วก็พบเจอความสุขแล้วก็คลายจากทุกข์กันได้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ